สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Word
เวิร์นเวอร์
วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงของวง PRETZELLE นั่นเอง
ใช่ ซึ่งเราเคยทำเพลงแรกไปแล้วเนาะ
ใช่
ก็ไปย้อนดูกันได้
เดี๋ยวจะแบบว่าอันนั้นนะตอนจะจบคลิปจะใส่ไว้ให้
ใส่ end screen ไว้ให้นะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ย ก็คือมีการปรับเปลี่ยนสมาชิกเนาะ
ใช่ ก็คือสมาชิกออกไป2 ถึง 3คนจะไม่ได้สอง
ออกไป 2นะคะ ก็แล้วก็ได้
มา
สมาชิกเข้ามาใหม่เนี่ย 2 คน
อีกสองคน
ก็แต่เราก็ต้องบอกตรงนี้ว่ายังจำชื่อทุกคนไม่ได้นะ
จำชื่อไม่ได้
อะไรอย่างงี้
จำไม่ได้
<laughs> แล้วก็ไม่รู้ด้วยแต่คิดว่าตอนที่เห็นภาพโปรโมทของ2สมาชิกที่เข้ามาใหม่เนี่ย คือเหมือนมีความเน้นเรื่องการเต้นเข้ามา แต่ว่าก็ต้องมารอดูว่าเพลงนี้เนี่ยจะเต้นหนักไหมหรือว่าจะยังไง แต่ว่าครั้งที่แล้วคือเพลงเราชอบกันเลยเนาะใช่
ใช่
น้องแพรวเคย ได้ดูไหม รู้จักไหมวงนี้หรือว่า
ยังเลยนะคะ
ครั้งแรก
เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่ โอเค
ไปจ้ะ
กับเพลงต้องชอบแค่ไหนนะคะ
First Love ใช่ไหม
ใช่ First Love เนี่ยน้องคนนี้น่ารักมากเราชอบแต่เราจำชื่อไม่ได้
ชอบกว่านี้คงไม่ได้แล้วให้มากกว่านี้คงไม่ได้แล้วจริงๆฟังอะไรก็กลายเป็นเสียงเธอมองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธอเป็นยังไงก็ต้องไปให้สุดสิ่งที่ให้เธอไปไม่มีใครจะหยุดฉันได้ That's alright I gonna miss you That's alright I gonna keep you อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธอ อย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบเพ้อซ่อนเอาไว้
ก็ง่ายดีมีเท่าไรจะให้ทุกที่มี
แค่นี้ก็มีความสุขดีนี่นา Oh no ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ
รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะบอกเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้
ให้เธอเป็นจักรวาลที่มี
น่ารักมากเลยค่ะ
น่ารัก
ฉันอยู่
เป็นคนที่ ยิ้มแบบ
My heart is
ยิ้มแบบน่ารัก
ยิ้มแล้วสดใส
รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปก็รัก ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ามากไปไหมที่มีเธอไว้ที่ใจ
ชุดก็สวยนะคะ เราชอบมาก
just wanna call you honey I just
แบบ น่ารักอะ
น่ารัก
wanna kiss you baby
มีความแบบเก่าๆเนาะ
อยู่ได้ไหมอะ เราไม่ไหวอะน่ารักจนเกินไปไม่อยากจะคลั่ง
เนาะมีแรปมีแบบ
I wanna be your baby I wanna be your girl ถ้าชอบก็ใช่แล้วเธอก็ใช่มา
อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธอ อย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบเพ้อซ่อนเป็นได้แค่นี้ก็ง่ายดี
แต่วงนี้เสียงดีทุกคนเลยเนาะ
อันนี้จะ
มีเท่าไรจะให้ทุกที
ก็ยังไม่ได้เต้นโชว์
นี้ก็มีความสุขไม่
เรื่องการเต้นมากนะยัง
ได้
อืม
เหมือนเดิมคือแบบว่าเน้นเน้นเสียงอะไรเงี้ย
Oh no ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็
หน้าคนน่ารักนะต้องชอบแค่ไหนเมื่อกี้
ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้ นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉัน
เขาแบบคุมโทนอะ
คุมโทนใช
My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม
่
ไม่หวังจะยืนตรงนั้นในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก PRETZELLE
เออ
มันได้ feel เหมือนอะไรอะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ feel ประมาณเนี้ย
บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร
เออแต่นึกไม่นึกออกแหละแต่แบบไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะ
ที่มองอะไรอะไรก็
เหมือนจะประสานเสียงอะเหรอ
เป็นหน้าเธอ
อืม
ไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้ นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉัน
แต่ว่าเสียงทั้งสี่คนนี่เข้ากันมากเลยนะ
อ๋อใช่ใช่
เออใช่
My heart is stuck on you
เขาเลือกเก่งนะหมายถึงเลือกสมาชิกใหม่ให้แบบเข้าด้วยกันได้เนี่ย
ไม่หวังจะยืนตรงนั้นใน่หัวใจ
ใช
แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก
ดี
ดี ยังติดหูอยู่แต่อันนี้ก็จะมีความถ้าเทียบกับเพลงแรกที่เราทำก็คือมันจะไอ้นี่กว่าเนาะ เหมือนว่า
คนละ feel กัน
มันจะช้าลงมาหน่อยแต่ว่าเพราะว่านู้นมันจะมีความสนุกสดใสกว่านี้นิดนึง
อืม ใช่
สดใสกว่านี้หมายถึงแบบว่า feel เพลงที่แบบไอ้นี่นะแบบเต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ยที่มันไอ้นี่กว่าแต่อันนี้ก็คือแบบว่า เขาเรียกว่า chill กว่าเออแบบมีความ
สบายสบายเออ
chill กว่าอะไรอย่างงี้
แต่ชอบ
เดี๋ยวหลังต้องบอกให้น้องแพรลองไปดูเทียบกันว่า
เออ ใช่ใช่
เป็นยังไงอะไรอย่างนี้แต่ว่าโดยรวมแล้วคือโอเค ก็คือภาพเซตเซิร์ตก็ยังถือว่าทำได้ดี
อืม
เหมือนเดิมนะจ๊ะ PRETZELLE
ดีเหมือนเดิมไม่ตกอ่ะดีไม่ตกเออ
เออ เราต้องยอมรับเนาะคือเลือกคนเข้ามาก็ยังทำได้นี่อยู่ยังดีอยู่เหมือนเดิม
แล้วน้องก็บอกว่าอะไรนะเรื่องเสียงใช่ไหม
ใช่เข้ากันทั้งสี่คนเข้ากันมาก
อืม
แบบไปในทิศทางเดียวกันไม่มีใครที่แบบ
โดด
เอ้ยเสียงไป
เออ
ดูไอ้นี่กว่าอะไรอย่างนี้เสียงไปในทิศทางเดียวกันนะจ๊ะ
ใช่
ก็นั่นแหละใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะก็ไปฟังกันได้นี่คือปล่อยมาสักพักแล้วนะ
ใช่ก็คือแบบตั้งแต่8 กุมภาแม่
คือนี่ก็แบบว่าเห็นแล้วแต่ก็แบบว่ายังไม่มีเวลาเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนอะไรอย่างนี้ก็
เออทุกคนฟังมาหมดแล้วแหละ
เออใช่ทุกคนคงได้เห็นไปหมดแหละ
เออ
ก็นั่นแหละก็ไปให้กำลังใจได้เนาะ TPOP เป็น TPOP
ใช่น้องจะไปขึ้นน่าจะขึ้น T-Pop Stage ถ้าจะไม่ผิดน่าจะขึ้นอาทิตย์นี้แหละที่เราก่อนที่เราจะเขาเรียกอะไรนะ หลังจากที่เราปล่อยไปนี่แหละวันจันทร์ที่จะถึงนี้เออ สติ
เพื่อนต้องนอนเยอะๆแล้วล่ะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้นะคะเรา3คนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย